สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้มา unbox ในส่วนของตัวจอตรงรุ่นนะฮะของ BMW F20 นะครับ มาพร้อมกับสเปคล่าสุดนะฮะ Snapdragon 665 นะฮะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะพร้อม RAM 8 ROM 128 นะครับ นี่นะฮะก็จะมีตัวอุปกรณ์ให้ก็จะเป็นตัวส่วนของหน้าจอนะฮะ เป็น RAM 8 ROM 128 ของแท้แน่นอนนะฮะของ HDM นะครับแบบตัวล่าสุดเลยสเปคแท้นะครับผม ความละเอียดหน้าจอเป็น 1920x720 นะฮะความชัดสูงนะฮะนี่เป็นปลั๊กระบบปลั๊กตรงรุ่นเลยนะฮะไม่มีการตัดต่อสายไฟแน่นอนนะครับผมสุดยอดมากนะครับ ตัวนี้นะฮะต่อเป็น AUX ได้นะครับ นี่นะครับตรงรุ่นเลย นะครับ เราแค่เปลี่ยนในส่วนของตัว จอเดิมออกไปนะฮะแล้วก็ใส่ตัวจอใหม่เข้าไปนะฮะ ระบบจะเป็นระบบเดิมได้ทั้งหมดนะฮะแต่กดสับไปสับมาแค่เราแทรกระบบ Android เข้าไปนะครับลื่นไหลดู YouTube Netflix อะไรได้หมดแน่นอนนะครับ สเปคแรงสุดนะตอนนี้นะครับ Snapdragon 665 นะฮะตัวล่าสุดถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Android Auto Thailand ได้เลยครับ มีบริการติดตั้งครบวงจรแน่นอน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ